วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสายชีสชีสเน้นๆข้างในนะคะ เป็นชีสเยิ้มๆอันนี้ไข่กุ้งลาวานะคะ ข้างในจะเป็นไข่กุ้งกรึบๆนะคะเอาค่ะ เรามาดูชีสกันนะคะ ว่าจะเยิ้มขนาดไหน นี่จ้าเป็นไงจ้าอ่าต่อไปนะคะ ไข่กุ้งลาวาค่ะ เรามาดูกันนะคะอ่าโอ้โหทะลักไปเลยจ้า พอกัดเข้าปากนะมันจะหนึบมากค่ะบอกเราจะมาดูไส้กรอกชีสทะลัก เรามาดูกันนะคะว่าจะทะลักขนาดไหนดูครับนี่จ้าอ่าอือหือโอ้โหชีสเยิ้มๆเลยจ้า